อีกก็สิไปทางพุ่นอีกผู้สิงอีก ก็คอยลูกได้ยาย
ยังไงเนาะ มันเขาล่างเพิ่นเอามันได้
มันคือสิเป็นตัวเก่าก็มันมาอย่างนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
นี่ก็
ให้ไปน้ำไหน
เอาอยู่วัดป่าพญานาคคนตี
ครับ
ถือเก้างวดลวดเลยกลางเป็นลางบนเป็นบน
ครับไปครั้งแรกบนไปนี่ไปเอาที่แรกผู้สวงใส่เลยดิ
บ่
อืม
โอ้ไป
งาใหม่บักใหญ่ๆมารวมเป็นราวๆมาเลยเลย
หักเสียงหักนั่นคือหาไม่ไงเด้แต่ไม่มีอะไรตกลงมาเลย
มันบ่มีไอ้ดอกแต่ว่าคือคล้ายๆล่มมาเลย
ที่คนนั่งเอาเหล็กอยู่น่ะมันย่านที่พวกนั่งแต่ทั้งนี้ก็นั่งสมาธิเอา
ว่าหันมันก็จะยังงวดเจ็ดงวดซ้อนเลยมันก็ เลยแล้ว
อืม
อืม
เก้างวดต้นเลยเก้างวด
ถวายเท่าละแสนห้า
เก้างวด แสนหาแต่ใหม่ๆเริ่มใหม่ๆกับคนมีหาคนหารคือหลายเนาะมันก็น้อยๆน้อยไปปัดเขาทักๆบักละพันบักละห้าร้อย
เกือบสองสองแสน งวดแรกก็ไปได้อยู่ดอก ห้าหกหมื่น
เอาไปที่แรกเขาถือกูละสิบบาทเจ้าบาทเอาไปคนสามพันสามคนไป
อันนี้บอกถึงนี่เลขของ
ของหลวงของปู่
ปู่พุทธอุทยานนั่น
อืม
อ๋ออันนั้นไปไปไปขอพญานาคหรือว่าขอหลวงปู่สวงครับ
ผู้สวงนี่สิให้ ผู้สวงสิให้
ขอน้ำพญานาคกับปู่สวงเราเพิ่นเป็นผู้
สองหม้อง
ปู่สวงเพิ่นเป็นผู้เขาล่างคอย
อืม
นั่นเพิ่นสูบยาจังหันเจ้าว่าไผ
ครับ
ปู่สวงติ
เห็นพอเราบอกอยู่เมื่อกี้ว่าปู่
รู้เลยว่าเป็นหลวงปู่สวง <laughs> เพราะว่า
ขันเพิ่นม่วนขันเพิ่นยกไรแม่นเพิ่นเหรอเพิ่นม่วนน่ะ
ผมก็สูบยาสูบยากินเอ็มร้อยเพิ่นน่ะล่ะ
เพิ่นบ่อยากให้คนเขา
บ่กินแนวอื่น
กาแฟกับฉันอยู่
กินเอ็มร้อยครับน้ำทิพย์
เพิ่นให้เก้าเก้าเจ็ด นางจับไว้มามือเลยจะออกเจ็ดมาอยู่ข้างหน้าแล้ว
โอ้ที่ว่างวดเจ็ดเก้านั่นบ่คะแม่
ลูกข่อย เออลูกข่อยก็นำเลยเอาตัวละพันละพันมาเงินไหลเขามา
โอ
เก่าไป้ซื้อมา ลางเป็นลางวงเป็นบนเหรอถืออีอีหลองหมดนะฮะ
อืม
บาง
นี่เห็นว่าแม่แม่เพิ่นก็ไม่เล่าซื้อก็สิซื้อว่าสวายยังงามเลย
ผู้ถืองอยเขาก็ให้หน่อย คนยังบอกเขาข่อยแม่จะขอรางวัลที่หนึ่งนะ
มา
ดวงไม่ถึง
โอ้
แม่นอยู่ดวงห้ามบ่ทันฮอดมันบ่ได้
แม่อย่าเพิ่งขอนะแม่ขอเท่าไหร่คุณหูว่าข่อยช่วยขอ แม่ขอมาเท่าไหร่ยังไม่ได้เลย
อืม
ก็บุญยังไม่ถึงนะ
อืม
คนหูหาคนว่ามันข้างจังได
แม่นค่ะ
อือ
เพิ่นรู้หมด ผู้ใดนินทาบ่นินทา ไผเว้าจั่งใดเนาะ
ผู้ใด
เจ็ดสามแปด
ค่ะ
ทั้งที่ก็พังว่าสามเจ็ดทั้งนี้ก็บ่ซื้อโจ้ขยากจะน้ำหลานเขาโรงพยาบาลออกมาเลยครับ
เออ
เหลือเงินอยู่สามร้อยว่าสิไปซื้อเลขสามต้น หาสิบผู้หาสิบจะสิตัดสามแปด
จ้ะ แต่
กลางบน
อืม
ที่นี่มันก็ว่าเอาเงินมันไม่บอกว่าคือเขาแรงโจกเงินจะสูงงัดให้เขาเลยเหลือสี่สิบบาทละลูกเขาตอกแค่ปั๊บปั๊บแม่ขอเงินสี่กระปุกเอาไปสี่สิบบาท ว้าบุญกูบ่มีอีว่ะบัดซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่คอยบอกว่าเอาเจ็ดสามแปดให้แม่บัดคอยไปเบิ่งมันเป็นแปดสามเจ็ด ซื้อในนี่มึงนั่นแต่ว่าพวกนั้นสิถือกับบ่จัก
อืม อ
คอยก็เลยืว่า
ม
พ่อบอกลูกอยู่กรุงเทพก็ยังบอกว่า
เลขก็เก่ามา เลยบอกคนก็เก่าจะเอาอย่างเขาเออเขาก็บอกให้ไม่ไงให้อยู่
เบิ่งจังไงบอกมันมันก็ยัง
อืม
วันนี้เพิ่นว่า
ไปซื้อสามเจ็ดตัวละพัน บอกว่าเจ็ดสามแปดมันก็ซื้อหยังสามเจ็ดคอยก็ว่ามันแค่แปดสามเจ็ดนั่นเนี่ยบอก
สามแปดวันนี้เพิ่นเลยเอาแปดสามเจ็ดเขาก็เลยให้เรา คนก็เก่าจะเอา
กูตั้งกำมือมาเองมันเป็นคนรับ
อืม
บ่เคยไปเอาเองมือรับแล้วคืออะไรแต่เพราะว่าเพิ่น
อืม
อันนี้เพิ่นว่าว่าเพิ่นได้ลอตเตอรี่แปดสามเจ็ดแล้วก็เออของสิแม่นตัวนั้นตัวก็ฟังจำนำได้ตั้งแต่ตัวนั้นตัวเดียว
พากันเฮ็ด นี่ผู้ขายลอตเตอรี่ว่ามันบ่แม่นเดี๋ยวยายมันได้เป็นเจ้ากาแปดสามเจ็ดบ่แม่นเจ็ดสามแปดเจ้าก็ฟังเอ้าดูกันกัน
กับศูนย์เจ็ด ฟังอยู่มันก็ฟังได้มันก็
ฟังก็กลับสามแปดแต่มัน
มันก็ได้
แปดสามเจ็ดเออมันก็กลับ
มันก็ได้แปดสามเจ็ดเนาะ
อืมมันก็ผู้ฟังมันก็เอาตัว
ฟังได้ฟังดีแต่ว่ามันหังมันไปเพี้ยนแบบใด
ฟังได้ก็กลับ
ถืออยู่แต่ว่าสลับโต
เออ
มันสลับตัวกัน
กันครับ แสดงว่างวดที่แล้วนี่เเม่ฮันนี่เราเรากระซิบบ่ครับ
รับ
เราบอกเลย
เขาก็นั่งจังที่ก็คุยกับคนถอยนั่งก็ท่านอยู่แล้วเหมือนเอ้ยเขาพ่อเนี่ยคนที่ว่าเขาถอยแล้ว
อืม
ก็เราก็ขออนุญาตเขาร่างให้พอเขาได้ร่างส่งสุดเขาก็ แต่ถ้าปู่สวงไม่ให้เข้าจะไม่มีใครเข้าได้เลย
อืม
มันก็งองูเงาขอคุณขอของนั่งทั้งนี้แต่ว่าให้เขา
อืม อืม
แสดงว่างวดนี้แม่เราแม่เราเข้าบ่ครับบ่
อืม เข้าแล้ว
เมื่อกี้เข้าบ่แม่เราเข้าบ่ครับเข้าอยู่
เขา
ว่าเขาคอยอยู่ห้อยก็จะจังไหน
เข้าแล้ว
โอ้เข้าทั้งสองเลยเมื่อกี้
เข้าทั้งสอง
เขาทั้งปูเขาทั้ง
อ๋อ
คนที่เขาที่แหละ
มันผู้สมให้เขาให้หนีเขา
แม่
วันที่นี่
แล้ว
อืม
อืม
มัน
แม่ฮันนี่
โอ้ขน
เริ่มเจอปูสวงก็ว่าออกไปกูสิเขาเห็นบ่ไปงานสูบยางั้น
ที่เขาที่แหละ
แม่น
ปูสวงไงงั้น
อ๋อ
แม่เลาเข้าก่อน
ขันมาเงือกเงือกสูบยาแม่นพงใส่ละพอไงเอามาเบิ่งยาใส่ใส่ออกยาเบิ่งสิสีขาว
ครับ
แกไม่ขอเงี้ยไม่หนี
ได้ล่ะ
เจ้าสิเก่งมาจากใจก็สร้างกับปูสวงบ่ให้เขาสูบยาบ่ได้เลย
อืม อีหลี
ครับ
มองได้ว่าผีจังเก่งไปเบิดไปจน เบิดมองละมุข่อยมา
ก็หาเขาเสีย
แต่ว่าไปบางบางมองผีก็ตัว ผีขี่ตัวก็มึงขี่ตัวกูมึงบ่ได้สิแจกดอกทางพญานาคแล้วเพิ่นให้หยุดเลย
อืม
ให้หยุดบอกยังยังเมียเพิ่นมาขออยู่นางศรีจันทาแล้วก็ลูกเพิ่น
อืม
สามปี
ยังอยู่สององค์เฮ็ดบ่ทันได้ให้เพิ่นอยู่นี่มันย้อนมัน
มี
มันมันบ่ทันเข้า
ทุนทรัพย์บ่พอ
แม่นครับ
มันเข้าบ่ได้ เพิ่นก็บอกว่า
เพิ่นก็อยู่ตากฝนอยู่หั่นอีก
เพิ่นด่ากูสวงว่ามึงอยากสร้างคนเดียวทำไงเดี๋ยวมึงด่วนไปรับบุญเดี๋ยวมันก็ตายให้คนอื่นบ้างสิ
อืม
ให้คนอื่นเขามั่งถ้าเราช่วยก็ช่วยนิดหน่อย บ่แม่นสายนางเขาได้สร้างหลายเลยเขาไปรับผลบุญไว้ไหนเป็นคนอยู่บ้านคือกัน
แต่
เพิ่นก็เว้าไปทั้งว่าเพิ่นขี่รถเลาะเที่ยวพุ่นว้ายล่ะ
อันนี้มักคนแต่งโซ่งามๆ
อืม
กันร่ำถวายก็มาแต่งโซ่งามๆ
แม่เลาค่ะ
เพราะว่า ข่อยก็มักแต่งโตคือกันนะของเครื่องสำอางข่อยครบอยู่ลูกไผ่ข่อยซื้อให้
ทั้งนี้เพิ่นก็ว่าไปยาปูจะบ่บอกทางแน่บอกมาไหมเพิ่นเก่งเพิ่นว่า
แต่แต่ก็มีหมด กำลังขาเพิ่นตั้งแต่เช้าจนว่ากูเก่าหมดตัวเพิ่นก็มามา
อืม
งานจนว่าขำ
ลงอันนั้นให้เลยนะลูก
ก็ว่าเลขเพิ่น
ลูกลูกสองคนให้คนละแสน
มันบ่งามปานใดเลยขอแตะเลขเก่า
งวดนี้บ่ครับ
งวดนี้บ่แม่
ก็จะไปนั่งลงเพิ่นก็ให้ปุ๊บเลย ต้องให้เข้าร่างนะเพิ่นก็ให้อนุญาตวางสิเพิ่นก็ให้ปรับเลย
อืม
งวดก่อนเนี่ยพ่อจะผ่อนยางยางเพิ่นก็บอกใส่หูเลย
อืมเจ็ดสามแป้ด
โอ
แต่ก็บ่ได้ก็เลยว่าโอ้ยบ่ได้เสียหยังเนาะไปถวาย ที่นี่ นางแต่มาที่เชิญเพิ่นเพิ่นก็ไปหาอยู่เฮือน ไปหาอยู่เฮือนเพิ่นก็ว่าแม่เข็ดแล้ว
อืม
ถ้าไม่เข็ดก็ไปอีกนะ
อืม
ไม่เป็นไรไม่ได้ก็หนูก็รู้ว่าไม่ได้ ก็ไม่เรียกร้องเขาว่าเขาก็บอกให้มาเพิ่นบอกให้มาแล้วยายเขามา
ค่ะ อืม อืม
งวดนี้เพิ่น
งวด
พวก
ให้สามเจ็ดก่อน
บ้านพวกอัน
สองโตลางเจ็ด
งวดนี้บ่แม่
อืม มันคือสิเป็นตัวเก่าก็มันมาอย่างนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
เอ๊ะก็ แล้วกลับเอาไงก็ได้กลับหลังสองตัว
อันนี้ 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 อันนี้ผมผมผมโชว์ให้ทุกคนเบิ่งได้บ่เพื่อเขาได้โชคได้ลาภนำ
เนาะได้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาสิได้ไปทำบุญพูนนี่แสวง
แม่นครับแม่นครับ
แม่น
นี่บ่เป็นหยังได้มุ่งไป ทางแม่จันท่าไปสีจัน
แม่น
ก็คือ
ท่า
มันตัวใด ผู้เขาได้เขาก็
อุ้ยมันจะสร้างพญานาคได้ไงเงินไปกี่บาท ซื้อขนมก็ไม่อิ่มบ่สั่นว่ามันโอยด่าเขา โอ้เอ้ยอย่าเบาหลายของสิสร้างภูเขา ตบตะปากเจ้าของไว้เลย เพราะว่าเรื่องอะไร
ไอ้ ตัวนี้ก็แสดงว่า เเม่ฮันนี่บ่ครับเป็นคนบอก
เขา
เรากระซิบบอกแม่เด้
ร่วมทั้งคนอย่าว่าคนร่วมกันกับปูคนก็ละ
แม่กับปลาไฟเขาไม่ย้ายของใคร
ไป
โอ้ของของหนูค่ะ
คันไม่ว่างกันก็ต้องคอยติดต่อกันก็ได้
นี่นี่มาอยู่นี่เพิ่นบ่ว่าให้เพิ่นบอกออกเสียงก็คือให้เพิ่นกระซิบ
อ๋อครับ
ไปบางคนเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าคันไปเอาอยู่อื่นนั่น
ที่บ่ให้ออกเสียงหมายถึงอย่างคือคนไหนคนที่ไม่ ไม่ดีคนบ่อยากให้
คนบ่ได้หวังดีนำแต่เฮาเขาได้ยินมันก็บ่บ่ดี
คือคนที่บ่ คือคนที่ต้องการผลประโยชน์เฉยๆไม่มีจิตใจทำบุญเออ
แต่ปกติไปเอาอยู่ไสนี่มันสิ
คนไปขอ ตั้งแต่ถือดูดู
สิเว้าออกเสียงเลยได้
คนไปขอหาร้อย โอ้ยมึงไม่ได้หรอกห้าร้อยมึงเอาสองร้อยโชคมึงแค่นั้นคนด้านไปเอาห้าร้อยเดียวนั่ง
อืม
ตัวละห้าร้อยมันก็เป็นตัวกลับจึงมาถือสองร้อย โอ้ยเสียเลยผมยอมเลยปูเออ แต่ละคนไปคนละผู้นี้ให้ร้อยห้าสิบ ไปขอนั่นผู้นี้ให้สองร้อยผู้นี้ด้วงได้สามร้อย อ้าวหูได้จังได้บ่หูได้บอกไปเลย
อืม
คันผู้ใดเอาเกิน บ่ถือเลย
นี่
แม่น
อืม
หมู่เฮาไปเอาตัวนำกันนี่คันเพิ่นว่าให้ซื้อตัวละสองร้อยก็ต้องซื้อสองนะบอกเออ
อีหลีล่ะค่ะ
ก็ให้อยู่แค่นั้น
อืมรุ่นบ่ได้เพิ่นสิเบิ่งออกเองเพิ่น
เพิ่นบ่ให้เกิน
เห็นบ่เฮา
คน
ดวงเฮา
ขอ
นี้ไม่มีโชคเยอะนะอย่าเอามากนะถ้าเอา
บ่ถึง
ค่ะ
มากแล้วจะไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไร
อันนี้อันนี้คือปู่ปู่เลาบอกเลยบ่คะแม่
เราบอกเลยไปหาอยู่ห้องไปขออยู่ห้องถ้าเขาไปเอามาเขาก็ไปขอ
อืม
เอาไปเอาปืนนี่ปู่เพิ่นสิบอกให้บ่ให้บ่แม่นว่าให้ไปถือตัวละพันสองพันได้
บางคนขึ้นไปเพราะว่า มึงมาขอนี่มึงจะไปทำบุญไหม
อืม
ทำมึงกล้าเท่าไหร่หนูขอสามร้อยมึงกล้าไหมสามร้อยสามพันสามพันสี่พันมึงกล้าไหมกล้าถ้ามึงไม่กล้าแล้วมึงอืมเขาก็ให้สามพันที่อยาก
อัน อืม
เขาอยากเรียนน้ำเมืองเขาหูเนาะเพิ่นบอกอบตสวงยอมเลยพูดเอ้ยว่าให้สองร้อยพูดเลยโอ้ยไปยุ่นเอาหาร้อยพุ่นละ
อืม
มันเกลือบ่เลยวันนี้คนเมาพื้นแต่เฮาอยู่ใกล้บันไดก็สร้าง
ได้ยิน
บางคนเขาได้ยินได้ยินเขามาหมดหูหมดใครว่าแบบไหนแล้วบอกไปเฮาบ่ให้ไปด่าเขาบ่ให้ไปปล่อยเขานึกว่าเสียงนกเสียงกามันร้องให้ฟังผ่านหูเฉยๆหรือใดแต่แต่ไรมันธรรมดา
ผ่านเดี๋ยวไม่ไงผ่านแล้วผ่านออก
ข้างก็เอาออกหัวถวายขึ้นวันถึงเอาว่างเขา
ว่า มาอื่นมันจะไปพูดถึงมันจะอะไรแล้ว
คือบ้านเพิ่นนั่นอยากได้อยู่เลขแต่ว่าบ่หาเฮ็ดบุญ